สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับตอนนี้เช้าวันนี้มาเก็บผักที่ทุ่งอีกแล้วครับผม เดี๋ยวดูว่าเราจะเก็บอะไรไปนะครับผมแล้วก็จะไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับผม บรรยากาศชิลๆนะครับลมเย็นๆในฤดูหนาวของประเทศไทยนะครับผม บรรยากาศดีมากครับวันนี้ แดดกำลังดีเลยครับตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลาน่าจะเจ็ดโมงเช้าได้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเก็บผักกันเลยครับผม ผักที่ปลูกไว้ที่ทุ่งครับมีโรยลาบ้างแล้วมะเขือก็เริ่มจะโรยลาแล้วมะเขือพวงก็โรยลา แต่ต้นมะละกอนี่ลูกดกดีจังเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาเก็บผักกันครับมีเด็กมาช่วยเก็บผักด้วยครับโอ้ อ่ะสวัสดีครับหน่อยเร็วสวัสดีสวัสดีครับมาช่วยเก็บผักใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ครับครับผม
มาเก็บผักเลย อ่าแปลงนี้ผักกวางตุ้งดีไหม
ฮะ
เก็บผักกวางตุ้งกันเร็ว เดี๋ยวเรามาเก็บผักกวางตุ้งนะครับผม
กุ้งนี่เหรอ หางกุ้ง
มีคะน้าด้วยครับคะน้าปลูกไว้เยอะแต่เหลือแค่นี้ครับผม
ดูข้างนี้
นี่กวางตุ้งเด็ดเลย
นะ
ใช่ เด็ดเอาโคนดิ ลงไปอีกนั่นแหละ
นะ
ใช่เด็ดเลย อันนั้นดึงแล้วไม่ใช่เด็ดแล้ว ตายพอดี เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
สอนได้สอน นี่วิธีการเด็ดผักนะนี่กวางตุ้งนะครับผม เด็ด ปุ๊บ นี่แก่หน่อย นี่เอาแค่นี้ โอเคป่ะ อันนี้ก็เด็ดออก ทีนี้ <laughs> ถอนเลยระบบถอนฮะ เดี๋ยวเด็ดได้ไหมเนี่ย อืมใส่ไป อ่ะช่วยเด็ดหน่อยดิ วันนี้มาเด็ดผักกวางตุ้งครับผม ผักปลอดสารพิษยามเช้านะครับ
นี่เหรอ
อันนั้นมันดึง เนี่ยตัวนี้ดึงเอาใบแล้วเนี่ย เอาแต่ใบเหรอ อ่ะช่วยเก็บเร็ว เด็ดแหมนั่นดีมากใส่เข้าไป พอละพอละ พอละ เดี๋ยวไปเก็บมะเขือกันต่อไปเดี๋ยวไปเก็บมะเขือนี่ครับถึงป่าพริกแล้วครับผมพริกที่ปลูกไว้นะฮะ บ้านตอนนี้ก็
เบี้ยวเยอะ
ถึงเวลา ใกล้จะตายแล้วต้นนี้เก็บพริกครับเม็ดแดงเก็บเลยเนาะ อืม เก็บไปนะ
เก็บให้หมดต้นเลย
จริงอ่ะ
อือ
เดี๋ยวดูลูกนี้ครับ นี่ เก็ มานี่เก็บลูกเขียวๆหน่อยเดียว ลูกเขียวๆอ่ะ
เนี่ย
นู่นเนี่ย เห็นไหม อ่านั่นแหละ นี่ลูกนี้ครับนี่โนนี่ นี่อ่ะนี่ ใส่ถุงใส่ถุง อ่ะ เก็บ เยอะไหมพริกเยอะไหม พริกเขียวดีไหมสดดีไหม สวัสดีครับสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เออ มาเก็บต้นนี้มั้งต้นนั้นจะหมดแล้วนี่ต้นนี้เยอะเลย
ตอนนี้ไม่ยังไม่หมด
นี่นี่ต้นนี้มา
ตอนนี้โอ้สิ
เยอะไหม
เย้ อู้
ลูกใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
โอเค นั่นน่ะลูกแดงๆอ่ะ
เนี่ย
ใช่ เก็บไปเลย ลูกเขียวด้วยนะผสมกันไป วันนี้มีเด็กมาช่วยเก็บผักครับผมเก็บพริก ผักกวางตุ้งเดี๋ยวไปเก็บมะเขือกันครับ อ่ะ ทำอะไรอ่ะ โอเคครับขออนุญาตเก็บพริกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือกันต่อนะครับผม โอเคครับ โอเคครับถึงป่ามะเขือแล้วครับตอนนี้ ใช้ เด็กน้อยไปเก็บมะเขือนะครับผม ได้ยังได้กี่ลูกเอามาโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิสักลูกดิ เอได้แล้วนะครับมะเขือสองลูกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกนี้นี่ นี่นี่
ลูกเล็กเหรอ
ลูกเล็กก็เอา ลูกเล็กเปาะดีกรอบ
ฮะ ฮะ
อ่าอ่าใช่ เด็ดปะ เอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่มะเขือนะครับ นู่นลูกใหญ่นู่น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  นู่นน่ะ เห็นไหม
เห็น
นั่นแหละอยู่ข้างหน้า
เนี่ย
อ่า ลูกใหญ่ ไหนโชว์ดิโอ้โห โอเคใส่ถุงเลย มะเขือ โอเคครับผมวันนี้มาเก็บมะเขือกันนะครับ ที่ทุ่งนะฮะ
เลี้ยว
นี่ได้อีกลูกหนึ่งแหละนี่ฮะ
อย่า
ใส่ถุงมาถุงมา โอเค ได้กี่ลูกแล้ว
สามลูกอู้
ได้ได้สามลูก อ่ะเก็บต่อ โอเคครับผมเก็บมะเขือแล้วเดี๋ยว ไปเก็บ เนี่ยไอ้ตะไคร้ต่อครับผม สัก ต้นสองต้นนะครับผม โอเคครับตอนนี้ถึงป่ามะละกอแล้วกำลังจะเก็บมะละกอเดี๋ยวให้เด็กเก็บก่อนฮะ ได้ไหม มือปิดเลย อันนั้นแหละอย่างนั้น วางไว้อ่ะ วางไว้นะ วางผักไว้ นี่ นี่ได้แล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย ลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่
โอเค ใส่ถุงไป
โอ้ โอ้
ทำไมอ่ะ
เลือดมัน
มีเลือดด้วย เลือดมากออ่ะมามามาออกมา ออกมาออกมา
เลือดใส่ถุงเลย
อืมมามามา ใส่ถุงเลยไหม โอเคครับผมเก็บมะละกอแล้วเดี๋ยวเก็บตะไคร้กันต่อครับ
ใส่ถุงไม่ใช่มัน
ถึงป่า มาถึงป่าตะไคร้กันแล้วครับผมตอนนี้ กำลังจะเก็บตะไคร้ อ่ะเก็บตะไคร้ให้หน่อยเร็ว เก็บตะไคร้ให้หน่อย เอาสัก
เบลเรียกมาดิ
ต้นสองต้น วางไว้วางไว้ แม่มีดดึงเลย
ฮะ
ดึงเอาเลย ดึงได้ไหม อือ ออกแรงหน่อยสิ ดึงไม่ได้ ตัวอะไร ตัวอะไร จิ้งจกเหรอ
ไม่ใช่ น่ะ
ไหน
น่ะ
ไหน
นู่น
เห็นมีอะไรเลย โอเคนะครับผมขออนุญาตเก็บตะไคร้กันก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเก็บมะระกันต่อครับผม เจอมะระแล้วตอนนี้โนมาเก็บมะระหน่อยเร็ว นี่ไงมะระ ลูกหนึ่ง
เอ้ยนู่นล่ะ
นะครับ นี่มะระ
มันละ
มะระใหญ่
อันนี้มันละ
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
เล็ก
ใส่ถุงใส่ถุงอ่า เอาสักสองสามลูก เดี๋ยวไปกินกับอะไรครับ
เรียกกลับ
เดี๋ยวหามะระก่อน
เรียกกลับเลย
ใกล้แล้วนี่ได้อีกลูกหนึ่งแล้วโน มะระครับ
ลูกใหญ่ใช่เลย
ลูกใหญ่ด้วย อืม ได้แล้วฮะ มะระอ่ะ ลูกที่สองใส่ไป เก็บผักที่ทุ่งครับวันนี้ ยามเช้านะครับนี่อีกลูกหนึ่ง นะฮะมะระ สักสามลูกพอ
มา
ให้เอาไป
เห็นไป
เออโชว์ผักหน่อยโชว์ผักหน่อยมีอะไรบ้างในนั้น
ตะไคร้
ตะไคร้ มีอะไรอีก อะไรเอ่ยมะระ
มะละ
มะกอ
โอ้มะละกอ
มะเขือ
มะเขือ
พริก
พริก
โอ้ได้หลายอย่างเลยวันนี้ โอเคโชว์โชว์โชว์ขึ้นหน่อยยกหน่อยโอเคครับผมเดี๋ยวกลับบ้านครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวไปทำอะไรที่บ้านเดี๋ยวไปดูกันครับไปกลับบ้านดีกว่า เดินเลยนะ กลับบ้านไป โอ้โหหนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักใช่ไหม โอเคครับผมขออนุญาตกลับบ้านกันนะครับผมเดี๋ยวไปทำอะไรกินที่บ้านครับผม